เอาตัวรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่า หรือ ninety-nine nights in the forest ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยกดเล่น map นี้กันมาก่อนนะครับ แต่พวกคุณอาจจะยังไม่เคยรู้ว่า map นี้นั้นซ่อนความลับอันดำมืดเบื้องหลังภาพที่น่ารัก โดยหน้าที่หลักๆของคุณใน map นี้นะครับนั่นก็คือการเอาตัวรอด เก้าสิบเก้า คืนพร้อมตามหาเด็กๆที่หายตัวไปทั้ง สี่ คน แต่ว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในป่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเข้ามาในป่านี้นั้น มันก็คอยจับตาคุณอยู่ และเมื่อยามที่พระอาทิตย์ตกลง คุณก็เห็นร่างบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกวางนั้นคอยจับจ้องคุณจากระยะไกลๆในเงามืด ในวันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบความลับอันดำมืดที่ map เอาตัวรอดในป่า เก้าสิบเก้า วันนั้นพยายามจะซ่อนเอาไว้ ถ้าหากเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับ ตอนที่เพื่อนๆกดเข้าเกมเนี่ย มันจะมีข้อความหน้าต่างขึ้นมา ข้อความนี้เนี่ยมันจะพูดถึงเนื้อเรื่องภายในเกมที่อิงมาจากโครงเรื่องเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับ ทั้งเหตุการณ์ที่มีเจ้าหน้าที่ในอุทยานรายงานว่าพบเห็นกวางยืนได้ในตอนคืน รวมถึงเหตุการณ์ที่มีเด็กสี่คนหายตัวไปอย่างลึกลับภายในป่า ถ้าหากคุณสังเกตบริเวณภายในป่าใน map นะครับ มันจะมีซากเครื่องบินตก ผมคิดว่าน่าจะตรงกับเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้คุณฟังที่เกมเนี่ยเอามาทำการดัดแปลงเพื่อนำมาเป็นเนื้อเรื่องของเกม แกเล่าย่อๆนะครับ ก็คือมีเครื่องบินตกลำหนึ่งบริเวณตรงกลางป่านะครับ ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยตายหมดเลย เครื่องบินลำนั้นนะครับที่เหลือรอดเนี่ยก็จะมีคุณแม่แล้วก็ลูกๆของเธออีกสี่คนนะครับผม แต่ว่าคุณแม่เนี่ยมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้น ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยเธอได้สั่งเสียลูกๆของเธอให้เดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่ายอมแพ้ รวมถึงสอนทักษะพื้นฐานให้กับลูกๆนะครับสำหรับเอาตัวรอด จนกระทั่งผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ทีมค้นหาเนี่ยได้ค้นพบตัวน้องๆ นับเป็นเวลา สี่สิบ วันที่น้องๆเนี่ยเอาตัวรอดในป่า แล้วก็เผชิญกับความโหดร้ายภายในป่า เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ในน่านฟ้าเหนือป่าอเมซอนประเทศโคลัมเบียนะครับข้อมูลและเนื้อเรื่องที่ผมจะอ่านให้คุณฟังต่อไปนี้ นี่คือข้อมูลจากเว็บวิกิ Official ของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับผม บริเวณภายในป่าที่เราเข้าไปตั้งแคมป์เนี่ยครับ มันเคยเป็นที่ตั้งของศูนย์ทดลองทางวิทยาศาสตร์อยู่ ซึ่งได้มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการทดลองกับพวกสัตว์นะครับ จนกระทั่งเจ้ากวางเนี่ยกลายเป็นแบบนั้น เจ้ากวางเนี่ยพอหลังจากโดนทดลองเนี่ยได้ทำการหลบหนีออกไปแล้วก็เริ่มฆ่าคนทีละคนนะครับ ส่วนพวกคนที่เหลือเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลงเอยด้วยการบูชาไอ้กวางตัวนี้ พอเวลาผ่านไปเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานนะครับได้มีเครื่องบินตกลงมาในป่านี้นะครับ ผู้หญิงที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยเสียชีวิต ส่วนลูกๆของเธอเนี่ยรอดนะครับ แต่ว่าก็ถูกลักพาตัวไปโดยเจ้ากวางตัวนี้นะครับก่อนหน้าที่ผู้เล่นจะมาถึงในป่าเนี่ยนะครับ ได้มีการว่าจ้างนายพรานเข้ามาเพื่อล่ากวางในป่านี้ เพื่อหวังว่าที่จะลดเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกวางภายในป่านะครับผม แต่ปรากฏว่านักล่าพวกนั้นนะครับ เริ่มหายไปทีละคนทีละคนแบบช้าๆ จนปัจจุบันคาดการณ์ว่าอาจจะไม่เหลือนักล่าแล้ว ถ้าคุณเคยเห็นใน map นะครับ มันจะค่อนข้างตรงกับที่ผมบอกคุณเลยนั่นก็คือใน map เนี่ย ถ้าเกิดเอาตามข้อมูลที่ผมอ้างอิงนะครับ คุณจะสามารถพบสิ่งปลูกสร้างที่ตรงกับข้อมูลที่ผมบอกได้ ทั้งศูนย์วิจัย ทั้งวงแหวนเวทที่พวกลัทธินั้นทำขึ้นมา นอกจากนี้นะจะมีโน้ตบันทึกของเจ้าหน้าที่อุทยานที่ประจำการอยู่ในป่าแห่งนี้ที่คุณสามารถพบได้ในตาม map นะครับ เริ่มจากโน้ตอันแรกเลยนะครับ โน้ตอันแรกเนี่ยเขาจะได้บอกไว้ว่าเจ้าที่อุทยานคนนี้เนี่ยเขาได้เห็นบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในป่าอย่างนี้ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับอย่างแรกที่เขาเห็นเลยเนี่ยก็คือกวางยืนด้วยขาหลังของมันสองขาแล้วก็มองมาที่เขา ตอนแรกเนี่ยเขาเลยคิดว่ามันเป็นคนมองไกลๆ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่คนมันเป็นกวาง มันเอาแต่ยืนมองเขาอย่างนั้นนะครับ ส่วนโน้ตอันที่สองเนี่ยจะเขียนเอาไว้ว่าไอ้กวางตัวนั้นเนี่ยมันเอาแต่จ้องมองผม มันดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้ามาใกล้ๆผมเลยนะ ผมไม่คิดว่ามันคงจะชอบแสงไฟ ไม่ว่าจะแสงไฟจากไฟฉายหรือว่าแคมป์ไฟก็ตาม และอีกโน้ตหนึ่งนะครับที่คุณสามารถพบได้ในโน้ตเนี่ยก็จะกล่าวเอาไว้ว่าไอ้กวางตัวนั้นเนี่ยมาไล่ผมทั้งคืนเลย ผมเนี่ยรอดมาได้ก็ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นนะ พอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆมันก็หายตัวเข้าไปในป่าเลย ผมขอพนันเลยว่าไอ้ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์บริเวณสุดป่าเนี่ยมันจะต้องมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมาตรงกระท่อมล่าสัตว์เนี่ยคุณจะสามารถเจอโน้ตที่นายพรานเนี่ยทิ้งเอาไว้ได้ พวกเขาบอกผมไม่ให้มาล่าสัตว์ที่นี่ กวางเนี่ยมันทำตัวไม่เหมือนที่อื่นเลย ผมควรจะฟังจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยมันรอผมอยู่ข้างนอก เอาแต่มองผมผ่านกระจก กระสุนเนี่ยยิงมันไม่เข้า ให้ตายสิผมไม่คิดว่าผมจะรอดผ่านคืนนี้ไปได้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นภายใน map เนี่ยมันจะมีการตั้งแคมป์ที่ไม่ใช่ของผู้เล่นที่เป็นเต็นท์แคมป์หลายๆอัน ในเต็นท์นั้นเนี่ยก็จะมีไดอารี่ของ camper ที่มาแคมป์ในนี้นะครับซึ่งในโน้ตของ camper เนี่ยครับเขาจะเขียนได้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังโดน stalk หรือว่าโดนตามโดยอะไรสักอย่างนะ มันเอาไวมากนะครับเขาเห็นมันเฉพาะแบบหางตาเท่านั้นเขาไม่ได้เห็นมาแบบตัวตรงๆ แต่เขาจำได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นคนที่สูงมากๆ เหมือนกับว่ามันเป็นกวางยืนได้ตัดสลับมาที่ฝั่งผู้เล่นนะครับ ฝั่งผู้เล่นเนี่ยถูกส่งเข้ามาเพื่อคลี่คลายคดีแล้วก็ช่วยเหลือตัวเด็กภายในเวลา เก้าสิบเก้า วัน เพราะว่าเหมือนจะเป็นหน่วยช่วยเหลือนะครับ ส่วนโน้ตและก็หลาย ๆ อย่างก่อนหน้านี้ครับ พวกเขาเนี่ยน่าจะไม่รอดชีวิตแล้ว ในเว็บวิกิไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้ากวางเนี่ยมันจะจับเด็กเอาไว้ทำไม แต่ที่ผมเห็นนะครับมันไม่ได้ทำร้ายเด็กเลยนะครับ มันเอาเด็กไปขังไว้ในห้อง ในห้องเนี่ยมีมีเตียงมีของเล่นมีรูปให้วาดมีอะไรสำหรับเด็กเลยนะครับ ส่วนที่ว่าทำไมมันถึงไล่ทำร้ายเราน่าจะเป็นเพราะว่าสัญชาตญาณเดิมหลังจากที่มันโดนทดลองแล้วมันก็ไล่ฆ่าทุกคนนะครับพอมันเห็นเราเข้ามาลุกล้ำอาณาเขตของมัน มันก็เลยไล่ฆ่าเรานะครับ และในฉากจบที่มีอยู่ตอนนี้ของเกมนะครับ เจ้ากวางเนี่ยมันจะมองที่แคมป์ไฟของเราแล้วก็หลบหนีไป ผมไม่แน่ใจเรื่องการที่มันหลบหนีนะครับ เพื่อนๆมีทฤษฎีว่าไงก็เขียนในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมคิดว่าที่มันหลบหนีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราช่วยตัวเด็กไปแล้วมันเลยจะต้องไปหาลักพาตัวเด็กมาเพิ่มนะครับ เรานะครับไม่รู้จุดประสงค์ของเจ้ากวางตัวนี้นะครับว่ามันต้องการอะไรกันแน่ เพราะถึงแม้มันจะลักพาตัวเด็กไป แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายเด็ก แถมมันยังดูแลเด็กพร้อมกับจัดห้องเอาไว้ให้เด็กด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็คือเกมเนี่ยใช้ลูกเล่นได้ฉลาดมากเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าไอ้กวางตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบพวกเวนดิโก้สัตว์ประหลาด หรือว่าอะไรที่เป็นเหนือธรรมชาติ แต่ปรากฏว่ามันเป็นสัตว์ทดลองนะครับ ซึ่งหลักฐานในเกมเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเลยครับว่าเจ้ากวางตัวนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ทดลอง แล้วก็นะครับข้อมูลอันนี้ครับเป็นข้อมูลจากเว็บวิกิ Official แต่ก็นั่นแหละครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลแน่นอนของเกมก็ได้ เพราะว่าในเว็บวิกิเนี่ยก็ยังได้เขียนเอาไว้ว่านี่ไม่ใช่ข้อมูล canon หรือว่าข้อมูลเนื้อเรื่องหลักนะครับ แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นข้อมูลเนื้อเรื่องหลักสูง เขาเขียนไปเลยครับว่า the chance are high หรือว่าโอกาสสูง อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอคาดเดาไว้เลยว่าเจ้ากวางตัวนี้เนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเวนดิโก้แน่นอน หลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าเวนดิโก้นี่คืออะไร มันเป็นปีศาจในตำนานพื้นบ้าน ของกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกันในทวีปอเมริกาเหนือนะครับโดยเจ้าเวนดิโก้เนี่ยมันจะเข้าสิงสู่ผู้คนให้กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันนะ เวนดิโก้เนี่ยมีรูปร่างคล้ายๆมนุษย์นะครับ ผอมจนกระดูกบางจนเห็นผิวผิวหนังซีดเหมือนศพเลยนะครับ ตามเดิมเวนดิโก้นะครับไม่ได้หน้าตาเหมือนกวางนะครับเวนดิโก้เนี่ยหน้าตาจะคล้ายกับซอมบี้เป็นคนที่กินเนื้อมนุษย์ด้วยกัน คนที่เป็นเวนดิโก้ดั้งเดิมครับจะเป็นเหมือนศพเดินได้เหมือนซอมบี้นะครับตัวจะผอมแห้ง สาเหตุที่เวนดิโก้เนี่ยกลายเป็นกวางตัวใหญ่แบบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าอิทธิพลจากภาพยนตร์ในฮอลลีวูดนะครับที่เสนอให้เวนดิโก้เนี่ยกลายเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ถ้าเพื่อนๆมีทฤษฎีหรือว่าเนื้อเรื่องคอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับผมเนี่ยอยากรู้มากเลยว่าทฤษฎีว่าแบบเพื่อนๆคิดยังไงกับฉากจบของเกมหรือว่าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนเป็นอีกแบบหรือเปล่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมอ่านทุกเมนต์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อคลิปนี้ผมขอห้าไลค์ห้า ซับสไครบ์ ได้ไหมครับจะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆแบบผมมากเลยและก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดีสำหรับตอนนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ